อ่ะ
จปโดย ที่พี่บอกอย่างพวกผมเงี้ยแกจะไม่
อืมอืม
fix หรอกแกจะ fix หัวหน้างานจปหัวหน้างานที่อยู่หน้างาน
อันเนี้ยคือตั้งแต่รัฐบาลเก่าๆก่อนๆนู่นเขาก็จะยังมีความคิดเดิมๆอยู่ อ่าหรือแม้แต่ข้างนอก บริษัทอื่น เอ่อจ้างจปวิชาชีพจปเทคนิคจปเทคนิคขั้นสูงไปเฝ้าหน้างาน ใช้คำว่าเฝ้าหน้างานนะแม้แต่จปโดยวิชาชีพเฉพาะเองเนี่ย ก็บางทีลงประกาศหางานในในเว็บไซต์ต่างๆใน Facebook ต่างๆก็ยังประกาศบอกว่า รับ งานเฝ้าหน้างาน ฟรีแลนซ์ คือบางทีไปโฆษณาตัวอย่างเงี้ย มันก็ทำให้นายจ้างเข้าใจผิดว่าอ๋อจปเหรอ มีหน้าที่เฝ้าหน้างานเหรอเนี่ยเออมีหน้าที่ไปเฝ้าเรื่องความปลอดภัยเหรอเนี่ย ซึ่งซึ่งซึ่งมันผิดหลัก ผิดวัตถุประสงค์ของกฎหมาย นะแต่ว่าการที่เราจะปรับเปลี่ยนอะไร แบบเนี้ยให้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องมันก็ค่อนข้างที่จะยาก นะครับเพราะว่ามันถูกปลูกฝังกันมาแบบเนี้ยนานนานมากแล้วยกเว้นโรงงานที่เขามี เขาเรียกอะไรอ่ะมีระบบที่มันเข้มงวดจริงๆนะมีระบบที่มันถูกต้องจริงๆอ่ะนะครับซึ่งระบบที่ถูกต้องจริงก็คือมันจะเป็นระบบของโรงงาน อย่างอย่าง safety ของโรงงานเขาอะ เขาก็ไม่ได้มาเฝ้าหน้างานใช่ไหม เขาก็ไม่ได้ไปเฝ้า process ใช่ไหมหน้างานเขาคือ process กระบวนการผลิตเขาไม่ได้ไปเฝ้าผู้รับเหมาใน process แพ็คผงชูรสเทผงชูรสอะไรเขาไม่ได้ไปเฝ้า เอออันนั้นคือเขาก็จะดูแลเรื่องของระบบ นะครับวิชาชีพมีหน้าที่สิบสองหรือสิบสามผมจำไม่ได้ละสิบสอง สิบสามแล้วเนาะเออเพิ่มเพิ่มมาหนึ่งข้อเป็นอะไรนะอบรมโรคจากการประชอบประกอบอาชีพอ่ะเพิ่มมาสิบสามข้อแล้ว นะครับเอ่อเทคนิคขั้นสูงก็ สิบสอง หรือว่าเก้า สิบสอง หัวหน้างานเพิ่มมาหนึ่งข้อเป็นสิบ อืมแล้วก็เทคนิคอย่างพวกเราส่วนใหญ่ก็เป็นเทคนิค นะครับก็หกข้อ เหมือนเดิม นะแต่ทีนี้การที่ผู้ประกอบการเขาจะทราบผู้ประกอบการผู้ประกอบการเขาไม่ทราบหรอก มันอยู่ที่ safety บอกเขาหรือเปล่า นะแต่ว่าถ้า safety บอกแล้วจปอย่างเราบอกแล้วเขาจะเข้าใจไหมหรือไม่เข้าใจหรือยืนยันที่จะทำเหมือนเดิม ก็ก็แล้วแต่เขานะแล้วแต่เขาเพราะว่าเรามีหน้าที่แนะนำเนาะ